นี่กล้องวงจรปิดสั่นขนาดนี้เขาบอกว่าจะไม่ให้ตกใจยังไงไหวละพี่ อันนี้คือตำบลนะคะใส่ละใส่ล่าค่ะที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วขนาดของมันคือตอนมันไหวเนี่ยมันไหวที่ขนาดสามนะคะแล้วก็ลึกลงไปหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยทำให้คนรู้สึกได้ถ้าเขาตื่นนะ
อืม เพราะว่าหนึ่งกิโลนี่ถือว่ามันตื้นมากนะ
ตื้นมากตื้นมากแต่เขาบอกว่าตื้นแบบนี้ไม่ค่อยอันตรายถ้าลึกๆอ่ะน่ากลัวปรากฏว่าค่ะพอเราตรวจสอบไปอ่ะอีกหนึ่งภาพอันนี้เขาบอกว่าไหวจนกล้องสั่นเลยอยู่พื้นที่ใกล้ๆกันนี่
อ๋อ อ๋อ โลถัดไปเนี่ยที่น้องเตอร์สมเกียรตินูมหันผู้สื่อข่าวเราได้กล้องวงจรปิดที่หมู่บ้านตรอกแค ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ย คือโอ้เสียงมันเหมือนเสียงฟ้าร้องจริงนะ
เนาะโอ้